ในคลิปวิดีโอนี้เราลองมาดูในทางฝั่งของ unit ฟรีที่ดูกี่ทีก็เหมือนจะดูดีกว่า unit เติมกับ Military Mutant Toilet Girl นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมชอบ character ของเขาในเรื่องด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าหน้าตาเขาดูดีมากๆนะครับสำหรับ unit ตัวนี้เป็นระดับ mythic เพื่อนๆ สามารถสุ่มได้ฟรีตรง summon unit เลยนะครับ อาจจะต้องรอรอบนานหน่อย วันหนึ่งไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า เพราะว่าระดับ mythic ก็มีเยอะแล้วณปัจจุบันนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าไม่สามารถหาสุ่มในวันที่เพื่อนๆเล่นได้ก็อาจจะต้องรอต่อไปอีกสักนิดนะครับผมเรามาดูในส่วนของ status กันก่อนครับ damage เริ่มต้น สองพัน ครับ อัพ max หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ครับรัศมีการโจมตี สามสิบ อัพ max หกสิบ cooldown ศูนย์จุดห้า อัพ max ศูนย์จุดสอง และมี ดี พี เอส อยู่ที่ สี่พัน อัพ max ห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมโอ้โหนี่ขนาดเป็น unit ให้สุ่มฟรีแต่ status เขาก็ดีใช้ได้เลยนะครับผมเพื่อนๆลองไปดูภายใน map กันบ้างครับ มาดูความสามารถด้านการต่อสู้ของเขาภายใน map กันนะครับผมแต่เธอใช้เงินในการแลกมาใช้งานเยอะไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆเก้าร้อยเลยนะครับผมผมจะวางเขาไว้บริเวณตรงนี้ก็แล้วกันนะครับและนี่คือ character ของเขาพร้อมวัดทำไมวางไม่ได้เดี๋ยวนะเอาใหม่สิวางไว้ตรงนี้อ่ะและนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีแบบที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับก็จะเป็นการยิงปืนเลเซอร์เส้นสีแดงออกไปนะครับผมโดยภาพรวม character ของเขาค่อนข้างดูวอตดูแปลกนะครับตอนแรกว่าจะบอกว่าดูดีแต่พอมาดูดีๆเอ๊ะดูแปลก ผู้พัฒนาครับต้นฉบับคุณดาฟักบูมทำออกมาภาพสวยยังกับ Final Fantasy แต่คุณธนติกปั้นโมเดลออกมายังกับเอเลนเยเกอร์เลยนะครับผม หมดกัน Military Mutant Toilet Girl ผมผมจะเรียกชื่อสั้นๆว่า Toilet Girl ก็แล้วกันนะครับพอดีว่าชื่อเขามันยาวแล้วมันเรียกยากเกินไปนะเงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง สองพันห้าร้อย เดี๋ยวทุกคนช่วยกันสังเกต character ของเขาหน่อยในระหว่างที่ผมกดอัปเกรดเนี่ยว่ามีส่วนไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับผมกดอัปเกรดไปเลเวลสองมาอันนี้เห็นได้ชัดเจนเลยก็จะมีชุดเกราะที่ว่าเป็น toilet เพิ่มเข้ามาบริเวณหน้าอกกับหมวกนะครับผมจากเลเวลสองไปเลเวลสามใช้เงิน หกพันห้าร้อย ครับกดอัปเกรดเป็นเลเวลสามมาครับเมื่อสักครู่นี้เลเวลสองเส้นรัศมีการโจมตียังคงเป็นแบบเดียวอยู่นะครับก็คือการยิงปืนเลเซอร์พออัปเกรดไปเลเวลสามปุ๊บเนี่ยเขาจะมีกรงเล็บเพิ่มเข้ามาที่ด้านหลังนะครับผมและวงภายในก็จะเป็นการใช้กรงเล็บโจมตีนะครับเพื่อนๆจากเลเวลสามไปเลเวลสี่ใช้เงินในการอัปเกรด หนึ่งหมื่นสองพัน และผมกดอัปเกรดเป็นเลเวลสี่นะครับ character ของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมมี jetpack เพิ่มเข้ามาด้วยนะแล้วก็จะมีกรงเล็บบริเวณด้านล่างนะครับผมทั้งหมดจะมีอยู่สี่กรงเล็บนะครับแขนข้างซ้ายก็จะเป็นปืนเลเซอร์นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นแขนเขาหรือเปล่าหรือว่าเขาถือปืน เดี๋ยวนะ ผู้พัฒนาปั้นออกมา อ๋อ โอเค เขาเป็นปืนเลยนะครับ ไม่ได้ถือปืนนะ ก็คือแขนของเขากลายเป็นปืนเลยนะครับ เพื่อนๆ damage หนึ่งหมื่น รัศมีการโจมตีอันนี้ boost จาก Leprechaun Cameraman แล้วเลยกลายเป็น หกสิบหก cooldown ศูนย์จุดสอง วินะครับ ประมาณนี้ ถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะครับ ผมกว้างเลยแหละ เป็นตัวต้นเกมแล้วก็ใช้ลากยาวมาจนถึงท้ายเกมก็ได้นะครับผมตัวต้นเกมก็ไม่ใช่ต้นเกมซะทีเดียวนะครับ ประมาณแบบ wave ที่ สิบ อะไรประมาณเนี้ยเราถึงจะมีเงินในการเรียกออกมาใช้งานได้นะครับ cooldown ช่วงต้นเกม ศูนย์จุดห้า เนี่ยเพื่อนๆ สามารถจัดการ Toilet ได้นะ ศูนย์จุดห้า ถือว่าเป็น cooldown ที่ดีเลย แต่เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นครับว่าเขาจะมีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun หรือว่าความสามารถด้านอื่นๆ หรือเปล่านะครับผมด้านอื่นๆเนี่ยไม่น่าจะมีครับ น่าจะมีแค่นี้ ก็คือโจมตีเลเซอร์วงภายนอกกับใช้กรงเล็บสร้างความเสียหายแบบรุนแรงวงภายในนะครับไม่มีความสามารถในการ slow เพราะว่า Toilet ปกติเลยนะครับผม แต่ว่าเขาเป็น เอ โอ อี ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ เอ โอ อี ดิ เป็น damage เดี่ยว Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีตัวละครใหม่ล่าสุดจาก map Toilet Tower Defense และรับกดผล game pass ถาวร map Blox Fruits พร้อมสินค้าสุด exclusive จาก Anime Defense หรือถ้าไม่อยากปั้นรหัสเอง เรามีรหัสพร้อมเล่นและรับฟาร์ม map ต่างๆ ใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อีกหนึ่งจุดที่เราควรพิจารณานั่นคือ hitbox ของเขาครับผม Toilet Girl เนี่ยเพื่อนๆเขามี hitbox ที่ใหญ่นะ ถ้าเราวางไปเลเวลหนึ่งแบบเนี้ยปุ๊บมันจะเหมือนกับ hitbox เขาเล็กนะครับ แต่พอเราจะวางต่อเพื่อนๆคอยดูนะเห็นไหมวางต่อมาบริเวณด้านหลังเนี่ยมันติดนะครับผมวางตรงนี้วางไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นวางได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยขยับมาตรงนี้เลยถึงสามารถวางได้นะครับผมเพราะ hitbox ของเขามันติด jetpack ด้วยไง มันไม่ใช่มีแค่ hitbox การโจมตีกับ hitbox ตัวอย่างเดียวในส่วนของตรงนี้ รวมไปถึงด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ รอบทิศเลย สามร้อยหกสิบ องศาครับผม แต่ว่ารัศมีการโจมตีของเขามันกว้างไง ในส่วนของตรงนี้ก็ให้อภัยได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆจะให้แบบครอบคลุมวงภายในด้วยเนี่ยอาจจะยากนิดนึงในการเล่นนะครับผม คือจะให้รัศมีการโจมตีกรงเล็บของเขาวงภายในเนี่ย มันมาครอบคลุมทางเดินเนี่ยไอ้ตรงนี้อาจจะยากหน่อย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย bug ใช่ไหม ผมว่าน่าจะเป็น bug เลเซอร์เขาแน่เลย bug จาก Toilet Girl นะครับ เรามาลุ้นกันครับว่าถ้าเราใช้ unit ตัวนี้ตัวเดียวแบบไม่ต้อง pure เนี่ย มี Leprechaun Cameraman สองตัว แล้วก็มีวิ่งทีวีแมนตามด้วย Cupid Camerawoman จะสามารถผ่านได้หรือเปล่า ผม auto skip มาเลยนะ เดี๋ยวผมวางอีกตัวหนึ่งแล้วก็อัปเกรด max ก็ครบทั้ง สิบห้า แล้วนะครับ wave สุดท้ายครับผมขายซานต้าทิ้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นตัว damage ให้หมดนะครับ เมื่อสักครู่นี้เหมือนจะหลุดเลยอะ Toilet Girl ตัวเดียว pure ๆไม่น่าจะไหวนะครับผมเพื่อนๆ พอดีว่ามีเจ้า Leprechaun Cameraman มิวิ่งทีวีกับ Cupid Camerawoman มาช่วย ถ้าไม่มีเนี่ยเรียบร้อยผมบอกเลยว่าหลุดแน่นอนครับ แม้เขาจะมี ดี พี เอส ที่สูงนะครับผมแต่ว่า damage มันไม่ได้ โอ พี ระดับแบบพวก godly อะไรขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้ดีไหมก็เป็นตัวที่ใช้งานได้ดีครับ ผมยังไม่เห็นเลยว่าเขาโดน stun หรือเปล่าอ่ะ ทุกคนช่วยกันดูหน่อยนะครับผมว่าเขาโดน stun ไหม ผมวางตรงนี้ก็ได้อะ พื้นที่เต็มนะครับ hitbox เขาใหญ่เกิน เฮ้ย ตันไข่บอสเมื่อกี้ เมื่อกี้บอสไม่ได้ตัน Toilet Girl ใช่ไหม เนี่ย เขาตันใครอ่ะ ผมไม่แน่ใจครับเพื่อนๆว่าเขามีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun หรือเปล่า เหมือนบอสพยายามที่จะ stun แต่ อ๋อเขาเจอมิววิ่งหยุด โอเค ผม get แล้ว ลืมไปเลยว่าเรามีมิววิ่งอยู่นะครับผม พูดไปหยกๆเมื่อสักครู่นี้ลืมซะแล้วนะครับ ผมคิดว่าแต่บอส stun ปรากฏว่าไม่ใช่นะเพื่อนๆ ก็ไม่น่าจะมีมั้ง ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าใครรู้ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับ ว่าสำหรับ Military Mutant Toilet Girl เนี่ยเขามีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun หรือเปล่านะครับ และกันได้กี่ฮิตนะถ้ามีเนี่ย และทั้งหมดนี้คือรีวิว Toilet Girl สุดน่ารักไหมฮึนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมและคลิปนี้ก่อนจากกันไปผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับโอ้โห character เขาดูดีเนาะนะครับหมายถึงว่าดูในส่วนของไอคอนตรงเนี้ยดูดีนะเพื่อนๆแต่พอไปวางจริงเนี่ยสำเนาไม่ตรงปกนะครับผม